การกระเพื่อมมีจิตมีกระแสไอ้กระแสจิตจะเกิดเป็นเป็นกระบวนการองค์กระบวนการนี้ครบถ้วนบริบูรณ์แต่เข้าไปจับจดจ่อแล้วนิ่งๆแล้วเราเผลอไปกับความคิดพุทโธพุทโธพุทโธเข้าไปจุดเดิมมันเคยไปทางนี้มันไปจุดนี้กระแสจิตมันเกิดขึ้นอยู่กับขณะนั้นน่ะไออาการแก้อารมณ์ที่เกิดขึ้นนึกพุทโธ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 ไปปุ๊บพอจิตสงบปั๊บเราจะไปมัวเอามันตัดขาดปิ้งเดียวมันเป็นไปไม่ได้การเกิดขึ้นของปัญญามันจะเกิดขึ้นตั้งแต่
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ
เมื่อจิตมี การกระเพื่อมมีจิตมีกระแส เมื่อจิตมันมีพลังจิตตัวพลังจิตมันเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นกระแสจิตไอ้กระแสจิตจะเกิดเป็นสติปัญญา เป็นกระบวนการองค์กระบวนการนี้ครบถ้วนบริบูรณ์เพราะเมื่อเราไปจับจดจ่ออยู่กับความนิ่งนั้น วันนี้เราต่อยแพ้นะ ไม่มีพุทโธนะแต่เข้าไปจับจดจ่อแล้วนิ่งๆแล้วเราเผลอไปกับความคิด แค่เสี้ยววินาทีความคิดมันเกิดแล้วมันไปแล้วกลับมารู้สึกตัวใหม่เข้าไปต่อยใหม่เข้าไปจ้องใหม่พุทโธพุทโธพุทโธเข้าไปจุดเดิมมันเคยไปทางนี้มันไปจุดนี้พอถึงปุ๊บวางพุทโธปั๊บไปจ้อง รอบแรกอาจจะได้สามวิรอบสองอาจจะได้ห้าวิไอ้กิริยาสามวิกับห้าวิเนี่ยเราจ่อยังไง ขณะที่เราจ้องอยู่ พลังจิตมันเกิดขึ้นกระแสจิตมันเกิดขึ้นอยู่กับขณะนั้นน่ะเราก็จะรู้แล้วก็เราก็จะระแวดระวังว่า ความคิดมันเกิดขึ้นยังไง อารมณ์มันโผล่เข้ามายังไง ขณะที่อารมณ์มันจะโผล่ขึ้นมาเรารู้ทันเราแก้มันไออาการแก้อารมณ์ที่เกิดขึ้นนี้คือปัญญา เราจะไปคิดว่า นึกพุทโธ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 ไปปุ๊บพอจิตสงบปั๊บเอาผมเกสาลงมาพิจารณาพิจารณาเกสาเกสาแล้วปิ้ง ตัดชาติขาดภพเลยเป็นพระอรหันต์การ์ตูนล่ะ ไม่มีทางเลยแล้วมันไกลความคิดไปเราจะไปมัวสะสม เราจะไปมัวเอามันตัดขาดปิ้งเดียวมันเป็นไปไม่ได้การที่เราจะตัดชาติขาดภพการที่เราจะพ้นทุกข์มันต้องเกิดจากชั่วขณะจิตเดี๋ยวนี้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 ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ไปรอแบบถึงจุดหนึ่งปิ้งเหมือนอีคิวซังอันนี้เป็นไปไม่ได้แล้ว ฉะนั้น การเกิดขึ้นของปัญญามันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดินจงกรม หาวิธีทำยังไงจิตเราจะอยู่กับคำบริกรรมได้ มันมีวิธีเดินแบบไหนจิตวางแบบไหนอาการอย่างไรไออาการเนี้ยเราสอนกันไม่ได้ เราสอนได้แค่วิธีการแต่วิธีการต่อสู้ต้องเป็นของท่านผู้ปฏิบัติหาวิธีการเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาสูงหรือต่ำบนหรือล่างให้มันเข้าความเป็นกลางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาที่สุดท่านต้องเป็นคนหาเอง แม่สอนเรานะกินข้าวอ่ะเคี้ยวหน่อยสิ แม่สอนเรานะเดินนะเดินอย่างนี้นะ แม่สอนเรานะเวลาทำงานทำอย่างนี้นะกินข้าวอย่างนี้นะอยู่อย่างนี้นะแต่มีแม่เคยสอนโยมทั้งหลายเคยสอนลูกไหมโกรธต้องทำหน้าอย่างนี้นะลูก ตอนโกรธลูกต้องทำหน้าแบบนี้นะตอนโกรธนะ ตอนรักลูกต้องทำหน้าแบบนี้นะลูกอย่าทำหน้าแบบนี้ถ้ารักลูกทำหน้าแบบนี้ไม่ถูกลูกต้องทำหน้า ไอ้เรื่องแบบนี้มันสอนกันไม่ได้ มันเป็นเองโดยธรรมชาตินึกถึงคำพูดหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระพรหมพระพรหมวชิรญาณโสพล เจ้าอาวาสวัดบึงพลานชัยท่านบอกว่า น้ำ น้ำแหลมไม่มีใครเสี้ยม อะไรนะหนองบึงหนองบึงไม่มีใครขุด ภูเขาสูงสุดไม่มีใครสร้างน้ำแหลมไม่มีใครเสี้ยมมะนาวกลมเกลี้ยงไม่มีใครกลึง น้ำหนองคลองบึงเนี่ยมันไม่มีคนขุดภูเขาสูงที่สุดก็ไม่มีใครสร้างน้ำแหลมมันแหลมเองโดยธรรมชาติมันไม่มีใครเสี้ยมมะนาวกลมเกลี้ยงก็หาคนกลึงไม่ได้ อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเองโดยธรรมชาติ มันไม่มีใครสอนในของแบบนี้ไม่มีใครสอนแต่วิธีการวิธีการเหมือนกันวิธีการทำสมาธิเหมือนกัน ไม่มีใครสอนใครได้เราสอนกันได้แค่วิธีการแต่การที่เราจะหาความลงตัวในสมาธิต้องเป็นตัวตนของเราอัตตาหิอัตโนนาโถเดินเร็วแล้วมันดี ตัวเราสังเกตถ้าเดินเร็วแล้วมันดีให้เดินเร็ว เดินช้าแล้วมันดีให้เดินช้า เห็นคนอื่นเดินเร็วแล้วมันเท่เดินเร็วกับเขาไม่ดีสำหรับเราผ่อนลง วางจิตเหมือนกันวางจิตอย่างนี้หนักๆหนักๆวางจิตแบบหนักๆเข้าไปที่หน้าผากแล้วมันดีให้วางหนัก แต่ถ้าวางหนักแล้วมันปวดหัวผ่อนลงมาบ้างให้มันเบา บริกรรมเร็วๆแล้วจิตมันสงบดีแต่ถ้าบริกรรมเร็วๆแล้วจิตไม่สงบอันนี้ไม่ดี การผ่อนสั้นผ่อนยาวในสมาธิจึงเป็นของเราไม่ใช่ของใคร เป็นตัวของเราเอง เมื่อเราผ่อนสั้นผ่อนยาวเห็นแล้ว เจียนจนจิตมันสงบได้ลงตัวแล้วเป็นจิตที่เชื่องแล้วเป็นจิตที่อ่อนน้อมเป็นจิตที่ควรแก่การทำงานแล้ว สิ่งที่เราฝ่าฟันมาทั้งหมดนี้คือปัญญา เห็นไหมครับคนบอกว่าสมถะไม่ให้ปัญญาเนี่ยอาตมาเถียงจนวันตาย สมถะนี่เป็นตัวให้ปัญญาแต่ไม่ใช่ปัญญาที่จะตัดชาติขาดภพ เป็นปัญญาในการแก้ทุกข์ในระยะหนึ่งระยะหนึ่งระยะหนึ่งจนที่สุดแล้วพอสติปัญญาที่เกิดขึ้นจากสมถะเพียงพอเราเอาไปทำวิปัสสนาจึงจะเป็น ธรรมชาติของการตัดชาติขาดภพได้นั่นเป็นส่วนของวิปัสสนา แต่ก่อนเบื้องต้นที่จะไปถึงวิปัสสนาพยายามทำปัญญาในสมถะให้เกิดขึ้นก่อน สังเกตทดลองพิสูจน์อ้อจับจ้องแล้วทำจิตขนาดนี้มันดี เราก็อยู่กับจิตขนาดนี้ ไม่ต้องเอาจิตหนีไปที่อื่นจับจ้องแล้วจิตมันเด่นชัดด้วยวิธีการนี้เราก็อยู่อย่างนี้แล้วระแวดระวังอารมณ์ที่มันจะเข้ามา จับจดจ่ออยู่กับความนิ่งอย่างนั้นไปเรื่อยๆขณะที่พลังจิตมันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะเนิ่นช้าไม่ต้องกลัวว่ามันจะช้าในการพ้นจากความทุกข์ไม่ต้องไปกลัว เพราะอะไรเพราะชีวิตเราช้ากว่านี้เราก็ช้ามาแล้ว เราจะช้าเพราะสิ่งนี้มันก็ไม่เป็นไร อีตอน มีความสุข ไม่อยากให้มันหมดไปอยากให้มันอยู่กับเรานานๆแต่พอมันเริ่มมีความทุกข์เมื่อไหร่มันจะพ้นเมื่อไหร่มันจะพ้นเมื่อไหร่มันจะเลิกเมื่อไหร่มันจะหาย ทั้งทั้งที่ยังยืนยันอยู่ว่าทุกข์เราก็ทน สุขเราก็ต้องทน ขณะอยู่กับสติอย่างชัดเจนอย่างนั้นเราจับจดจ่อจดจ้องอยู่อย่างนั้นสติเราไม่หนีไปไหนเลยอย่าลืมนะครับขณะที่เราจับจดจ้องอยู่กับความเด่นชัดของอารมณ์ขณะนั้นเอง สติก็ทำงานของสติอย่างครบถ้วนบริบูรณ์อยู่ขณะนั้นเอง ไม่ใช่เราไปอยู่กับความสุขถ้าอยู่แบบสุขแล้วไม่มีสติปรากฏเลยอยู่ล่องลอยละล่องอย่างนั้นท่านเรียกว่าติดสุข ไอ้นั้นเป็นมิจฉาสมาธิ ไอ้นั่นอาการอย่างนั้นหลวงพ่อว่าอรูปฌาน สังเกตไหมถ้าเราไปแบบที่ไม่มีสติปรากฏเลยลอยละล่องเบาโล่งโปร่งสบายวิ่งจักรวาลนี้มีฉันอยู่คนเดียว อันนั้นผิดทาง แต่ถ้าเราจับจดจ้องอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าความสงบ มีสติปรากฏชัดมีเอกคตาจิตปรากฏชัดอยู่จะอยู่นานเพียงใดเป็นประโยชน์กับเราได้นานเพียงนั้น มันต่างกันตรงที่มีสติอยู่ไหมหรือไม่มีสติรู้ตัวอยู่ไหมหรือไม่รู้ตัวผู้รู้ปรากฏชัดอยู่หรือไม่ ผู้รู้จึงเป็นต้นทางของความสำเร็จในสมาธิตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงที่สุด ทำวิปัสสนาก็จำเป็นต้องมีตัวผู้รู้เพราะวิปัสสนาก็จะหลงได้ง่ายทำสมถะก็จะต้องมีตัวผู้รู้เพราะผู้รู้จะเป็นตัวกำกับสมถะให้มันดีที่สุดฉะนั้นหาตัวผู้รู้จึงเป็นเป็นเป็นปราการด่านแรกเป็นบันไดขั้นแรกของความสำเร็จ กลับมาถามตัวเองเจอหรือยังผู้รู้ หรือเจอผู้ไม่รู้ ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเราเจอตัวผู้รู้หรือยังโยมอย่าไปคิดว่าตัวผู้รู้มันจะต้องเป็นหน้าเหมือนเรานะ มันจะต้องเป็นก้อนกลมๆนะมันจะต้องเป็นเหลี่ยมๆลีๆนะเปล่านะตัวผู้รู้คือการรู้สึก เห็นตัวที่กำลังรู้สึกอยู่ ขณะที่ทำสมาธิไปพุทโธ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 หายไปกายหายเวทนาหาย สัญญาหายสังขารหายเหลือเพียงจิตดวงเดียวเห็นความโล่งโปร่งเบาสบายเห็นความไกลสุดลูกหูลูกตาเห็นความมืดสนิท สิ่งเดียวที่เราต้องทำสำหรับผู้ปฏิบัติคือใครที่กำลังเห็นอยู่ตอนนั้น ใครที่กำลังรู้สึกอยู่ตอนนั้นใครกำลังที่ประสบสภาวะนั้นอยู่ หาตัวที่กำลังรู้สึกอยู่ขณะนั้นนั่นคือตัวผู้รู้ ผู้รู้ปรากฏชัดแล้วแต่เราหาไม่เจอเท่านั้น ขณะที่เราเจอสิ่งใดๆในสมาธิอยู่มันเกิดขึ้นปุ๊บสังเกตเลยตัวที่กำลังรู้สึกอยู่ตอนนั้นคือตัวไหนตอนนั้นจะเห็นชัดที่สุดแล้วเอาความรู้สึกมาจับอยู่กับตัวนั้น ตัวที่กำลังรู้สึกนั้น พอจับอยู่กับตัวรู้สึกนั้นได้นั่นแหละคือตัวผู้รู้เห็นผู้รู้ชัด เห็นผู้รู้ชัดจึงจะเป็นต้นทางของการ เห็นการปฏิบัติการสมาธิการทำสมาธิถามว่าเห็นตัวผู้รู้เห็นบ่อยไหมถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกเหมือนจบปหกนั่นแหละ มันจบปหกทำไมถึงเรียกว่าจบปหกชีวิตเราจะจบปหกสักกี่ครั้ง ครั้งเดียวเห็นครั้งเดียวแล้วรู้เลย
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร